ก็สวัสดีทุกท่านนะคะ ก็ในช่วงเวลาที่สดใสของการเปิดภาคเรียนก็มาถึงอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็อยากจะใคร่ขอเชิญชวนให้ทุกๆท่านเนี่ยมามองภาพอันงดงามของลูกน้อยของเราค่ะ ที่กำลังเติบโตแล้วก็เรียนรู้อย่างน่าอัศจรรย์ในช่วงปฐมวัยของเขานะคะ ลองจินตนาการถึงเช้าวันใหม่ที่สดใสมากๆเลย ลูกน้อยซึ่งเขาตื่นขึ้นมาพร้อมกับแสงอรุณ ที่อบอุ่นแล้วก็ภายใต้อ้อมกอดของครอบครัวเขาเนี่ย เขาก็จะได้ฝึกฝนตนเองในการทำกิจวัตรประจำวันเล็กๆน้อยๆนะคะ ด้วยมือของเขาเอง นี่ก็คือการบ่มเพาะนาฬิกาชีวิตที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ก็เปรียบเหมือนการที่เราปลูกต้นกล้าให้หยั่งรากลึก ตั้งแต่ยังเล็ก เมื่อถึงโรงเรียนลูกน้อยของเราก็ได้พบปะกับเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ได้แบ่งปันรอยยิ้มและก็เสียงหัวเราะร่วมกันในการรับประทานอาหาร เล่นสนุก ฟังนิทาน นี่ก็คือการเรียนรู้การอยู่ร่วมกันในสังคมเล็กๆที่อบอุ่น พอตกช่วงบ่ายมาลูกน้อยของเราก็ได้พักผ่อนอย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็เมื่อเขาตื่นขึ้นมาเนี่ย เขาก็ได้เรียนรู้ถึงความรับผิดชอบในการช่วยกันดูแลห้องเรียนให้สะอาดเรียบร้อย การกระทำเหล่านี้ค่ะ มันไม่ได้เป็นเพียงแค่กิจกรรมในแต่ละวันนะคะ แต่ว่ามันเป็นการบ่มเพาะเหตุและผล อย่างเป็นธรรมชาติ เมื่อหนูๆเนี่ยช่วยกันเก็บของ ห้องก็จะสะอาดน่าอยู่ นี่ก็คือปัญญาที่ค่อยๆงอกงามในดวงใจน้อยๆของเด็กๆค่ะ และสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่เราจะมาเติมเต็มให้การเติบโตของลูกน้อยสมบูรณ์ยิ่งขึ้นเนี่ย ก็คือการบ่มเพาะความรักแล้วก็ความเมตตาค่ะ ควบคู่ไปกับพัฒนาการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความฉลาดทางอารมณ์ ความฉลาดทางสังคม หรือ emotional แล้วก็ social intelligence นะคะ หรือที่เรารู้จักกัน ก็คือคำว่า อี คิว แล้วก็ เอส คิว นั่นแหละค่ะ ลองนึกภาพนะคะ สายใยแห่งความผูกพันอันอบอุ่น ที่เชื่อมโยงลูกน้อยกับครอบครัว เพื่อน คุณครู แล้วก็คนรอบข้าง ความรักแล้วก็ความเมตตาเนี่ยเป็นเหมือนน้ำหล่อเลี้ยงนะคะ ที่ช่วยให้สายใยเนี้ยแข็งแรงแล้วก็งอกงามขึ้นเรื่อยๆค่ะ ถ้าในเชิงหลักการทำงานของสมองเนี่ยนะคะ การที่ลูกน้อยได้รับการดูแลด้วยความรักความอบอุ่น และความเข้าใจ ก็จะช่วยเสริมสร้างพัฒนาการของสมองส่วนอารมณ์ค่ะ หรือ limbic system นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย amygdala ที่เกี่ยวข้องกับการจัดการอารมณ์ แล้วก็ hippocampus นะคะ ที่เกี่ยวข้องกับความทรงจำ แล้วก็ความรู้สึก การมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคมนะคะ ก็ช่วยกระตุ้นการทำงานของสมองส่วนหน้านะคะ หรือ prefrontal cortex นะคะ ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการควบคุมอารมณ์ การเข้าใจผู้อื่น หรือ empathy นั่นเองนะคะ แล้วก็การแก้ปัญหาทางสังคมค่ะ มันก็จะไปสอดคล้องกับปรัชญานะคะ การเรียนรู้ตามแนวธรรมชาตินะ ที่เน้นความสำคัญของความสัมพันธ์ระหว่างครูและเด็กที่เปี่ยมด้วยความเคารพแล้วก็ความรัก การสร้างบรรยากาศที่อบอุ่นเนี่ย แล้วก็มีความปลอดภัย แล้วก็เอื้ออาทรต่อการแสดงออกทางอารมณ์เนี่ย ก็จะช่วยให้เด็กมีพัฒนาการทาง อี คิว เป็นไปอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ การเล่นร่วมกัน การทำงานกลุ่ม แล้วก็การทำกิจกรรมที่ส่งเสริมการแบ่งปัน ล้วนเป็นการบ่มเพาะ เอส คิว แล้วก็การเข้าใจคนอื่นด้วยค่ะ การปลูกฝังสติผลิใบก็ยังเป็นพื้นฐานสำคัญของการพัฒนา อี คิว และ เอส คิว นะคะ เพราะว่าการมีสติเนี่ยช่วยให้ลูกน้อยและตัวเราสามารถรับรู้เข้าใจและจัดการกับอารมณ์ของตนเองและผู้อื่นได้อย่างเหมาะสมนะคะ การฝึกให้ลูกน้อยสังเกตความรู้สึกของตัวเองแล้วก็ของคนอื่นนะคะ จะนำไปสู่ความเห็นอกเห็นใจแล้วก็ความเมตตาในที่สุด ในทางพระพุทธศาสนานะคะ ความรักหรือที่เรียกว่าความเมตตาเนี่ย แล้วก็ความเห็นอกเห็นใจหรือความกรุณาจะเป็นพื้นฐานที่สำคัญมากๆเลยนะคะ พระพุทธองค์ทรงสอนให้เราแผ่เมตตาไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลาย การที่ลูกน้อยเนี่ยได้เรียนรู้ที่จะแบ่งปัน ช่วยเหลือเพื่อน แสดงความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เป็นการบ่มเพาะจิตใจที่เปี่ยมด้วยเมตตานะคะ การเข้าใจความแตกต่าง แล้วก็ความหลากหลายของเพื่อนๆเนี่ยก็จะเป็นการพัฒนาความเห็นอกเห็นใจ แล้วก็อยู่ร่วมกันอย่างสันติในที่สุดค่ะ ดังนั้นนะคะ การที่ลูกน้อยได้มาโรงเรียน ได้ฝึกฝนตนเอง ได้อยู่ร่วมกับเพื่อนๆ ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ อย่างมีสติ แล้วก็ได้รับการหล่อเลี้ยงด้วยความรัก ความเมตตา รวมถึงการพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์และสังคม การบูรณาการหลักการทำงานของสมอง หรือแม้กระทั่งปรัชญาการเรียนรู้ ภายใต้ความเป็นธรรมชาติของการเรียนรู้ของเด็ก รวมถึงนำเอาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาเข้ามาผสมผสานกันเนี่ย มันจึงเป็นการบ่มเพาะมนุษย์ที่สมบูรณ์ ทั้งร่างกาย จิตใจ สติปัญญา และจิตวิญญาณค่ะ เขาก็จะสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขนะคะ มีความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็เปี่ยมด้วยความรักและความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์และโลกใบนี้ค่ะ ครูอั๋นก็ต้องขอขอบพระคุณผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ที่ให้ความสำคัญกับการเติบโตในทุกมิติของลูกน้อยนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะร่วมเดินทางในการสร้างสรรค์สังคม แห่งความรักความเมตตา แล้วก็พร้อมที่จะสร้างความเข้าใจนี้ไปด้วยกันนะคะ ขอให้การเปิดภาคเรียนนี้เป็นช่วงเวลาที่สดใส เปี่ยมด้วยสติปัญญา ความรักและความสุขสำหรับทุกท่านและทุกครอบครัวค่ะ